สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้สาวสองพาเลาะค่ะ รอมาหาอยู่หากินค่ะได้เวลาค่ะ บ่ายสองบ่ายสามค่ะพี่น้องสาวสองกับสิพาเลาะหาอยู่หากินแลงค่ะแนวไปกินแลงค่ะพี่น้อง วันนี้สาวสองพามาหาบักหอยค่ะพี่น้องหอยกาบค่ะหรือว่าหอยหวานค่ะพี่น้องอยู่ห้วยอยู่ห้องค่ะ แต่มื้อนี้ก็สิพาเนี่ยค่ะมาหาน้ำห้วยน้ำหองน้ำฝายค่ะพี่น้องหาหอยกาบค่ะหาหอยหวานค่ะพี่น้อง มากับทีมงานค่ะ มาหาอยู่หากินค่ะพี่น้อง สาวสองมากเลาะผ้าเลาะค่ะเลาะมาเบิ่งวิถีชีวิตอีสานเฮาค่ะหาอยู่หากินว่าอยู่จังใดค่ะเด็กน้อยก็เล่นน้ำเป็นตะมวนคือหยังค่ะผุนเพิ่นแลนค่ะในหาดทรายในฝั่งฝายค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหาดทรายค่ะหาดทรายสวยๆค่ะ กับบรรยากาศค่ะ บรรยากาศร้อนๆค่ะมาเล่นน้ำค่ะหาหอยค่ะพี่น้อง เอาไปเฮ็ดกับข้าวแลงค่ะพี่น้องสาวสองจะพามาเบิงวิธีหาค่ะว่าหาจังใดนะคะหาหอยกาบหาหอยหวานค่ะพี่น้อง ว่าหาแนวใดค่ะ มื้อนี้ก็มากับเจนกเจสีค่ะ
เจ้า หอยแครงหอยแครงบ้านนอกเด้อค่ะ
หอยหวานค่ะพี่น้อง
ตัวใหญ่ๆ
หอยพวกนี้ก็สิอยู่ใต้ ใต้ก้อนหินใหญ่เด้อค่ะพี่น้องอยู่ใต้หินใต้ดินทรายค่ะพี่น้องเพิ่นงมลงไปเพิ่นก็สิเห็นค่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นแล้วพี่น้องได้แล้วค่ะได้แล้วนี่ค่ะหอยกาบหอยหวานค่ะพี่น้อง พากันหาอยู่หากินค่ะ
หอมแบบง่ายๆ
หากับข้าวไปกินแลงค่ะพี่น้องเอาไปผัดค่ะ เอาไปย่ำค่ะพี่น้องเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆค่ะแล้วก็จิ้มลงไป
ซีฟู้ด
พามาเบิงเจสีค่ะพี่น้องว่าเพิ่นได้หลายหรือยังค่ะพามาเบิงเจสีว่าเพิ่นได้หลายบ่ค่ะ เพิ่นงุ่มนะคะงุ่มหอยค่ะเพิ่นได้หลายหรือยังสาวสองสิพามาเบิงค่ะพี่น้อง ได้หลายแล้วบ่ยาย
หลายแล้วถึงมาเนาะ
ให้สาวสองเบิงแหน่ได้หลายบ่ โอ้ยพี่น้องเพิ่นได้หลายแล้วค่ะ ยับเข้ามาใกล้ๆนะยาย ยับเข้ามาใกล้ๆนะค่ะสิได้เบิ่งค่ะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อยายสีเพิ่นหาค่ะเพิ่นหาหอยหวานหอยกาบค่ะพี่น้อง ชีวิตอีสานค่ะหาอยู่หากินแรงค่ะ นี่ก็สิเอาไปหนึ่งค่ะพี่น้องหนึ่งจำแจ่วค่ะหรือว่าเฮ็ดหรือเฮ็ดเป็นยำก็ได้ค่ะพี่น้องยำหอยหวานยำหอยกาบค่ะพี่น้อง ค่ะภาษาอีสานสิว่าก้อยหอยค่ะ ก้อยใส่มดแดงค่ะใส่ไข่มดแดงน้ำค่ะกับใส่ส้มติ้วค่ะพี่น้อง กินกับส้มติ้วแซ่บแซ่บค่ะส้มป่วยรวยป่วยรวยค่ะพี่น้อง อันนี้มาหาตาม ฝายค่ะพี่น้องตามห้วยตามห้องค่ะ โอ้ยเบิงค่ะเบิงได้หลายแล้วค่ะพี่น้องได้หลายแล้วหอยหวานยับมาอีกนะยายยับผูมาอีกเบิง โอ้ยได้หลายค่ะอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนหน่วยงามค่ะ หน่วยงามหลายจ้าพี่น้อง หาอยู่หากินค่ะ หางุ่มไต่หินค่ะพี่น้องไต่ดินทรายในดินทรายค่ะ หอยกาบหอยหวานค่ะพี่น้อง กับบรรยากาศค่ะบรรยากาศหนาหนางุ่มค่ะพี่น้องเพราะว่าอย่างบรรยากาศ เย็นมากร้อนมากร้อนระอุค่ะร้อนมากค่ะกับบรรยากาศนี้ ค่ะสิว่าเย็นก็ได้ค่ะเพราะว่าเขาแช่น้ำค่ะ ยายนกยายนกมาทางพี่ ยายสีเอิญแล้วมาทางพี่เด้อทางพี่หลายแห้ง ทางพี่หลายแห้งยายนกเอ้ยมาพี่เด้อ
มันก็ไม่ผ่านกันสิ สองสามหัวนี้สามสี่นี่ นี่อยู่ นี่อยู่ข้างนี้อยู่ว่านี่
มาเด้อจ้ามาหาทางนี้เด้อหลายหลาย ยายนกกำลังมาค่ะ ยายสีวาวางนี่หลายค่ะพี่น้องเพิ่นเอิ้นกันมางุ่มเบิงค่ะ หางมหอยกาบหอยหวานค่ะพี่น้อง สาวสองสิบห้าเบิงค่ะว่าเพิ่นได้หลายหรือยังค่ะ เอามาให้เบิงในยายสีเอามาให้สาวสองเบิงเนจ้าว่าได้หลายหรือยังจ้า อุ้ยเป็นตาอ่อนซ่อนค่ะพี่น้องอุ้ยอ่อนซ่อนหลายค่ะอ่อนซ่อนค่ะหอยหวานได้ค่ะพี่น้อง หอยหวานจ้ามีแต่หน่วยใหญ่ๆค่ะพี่น้องเอาไปหนึ่งค่ะ เอาไปหนึ่งเอาไปผัดค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บได้ค่ะผัดแล้วก็แซ่บค่ะ อันนี้หอยหวานค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นหอยกาบก็สิไปแกะเอาไปต้มแล้วก็แกะแล้วก็ก้อยค่ะก็สิก้อยหอยกาบค่ะพี่น้อง ก้อยใส่หมดแดงแน่บัดนี้ใส่ไข่มดแดงลงไปค่ะเฮ็ดอวดตัวเป็นแต่แซ่บคือหยังนี่ค่ะ ตาสองพามาหาอยู่หากินค่ะพี่น้อง หาแนวกินแลงค่ะกับทีมงานค่ะเจสีเจนุกจ้ะพี่น้อง อ่อนซ่อนค่ะได้หลายแล้วค่ะพี่น้อง ก็บรรยากาศค่ะพี่น้องรอบข้างเมืองแน่ค่ะ อากาศเริ่ม แดดก็เริ่มอ่อนแล้วค่ะพี่น้องเบื้องแน่ค่ะ รู้สึกว่าเย็นๆมาแล้วค่ะหนาวๆค่ะพี่น้อง แช่น้ำโดนบ่ อันนี้ทีมงานค่ะ ทีมงานหาอยู่หากินได้ค่ะนี่ ยายสีกับยายนกค่ะ หรือว่าเจสีเจนกค่ะพี่น้องเพิ่นหาอยู่หากินอันนี้เพิ่นหาเก่งค่ะ บ่ายสองบ่ายสามมาค่ะก็สิเริ่มค่ะ หาคูหากระตาค่ะออกหากินค่ะพี่น้องหากินแลงค่ะ หาแนวไปกินแลงค่ะพี่น้อง ถ้าซื้อเขาก็คือสิบ่ทนค่ะแต่ว่าก็เลยต้องหาแนวไปกินแลงค่ะพี่น้อง เพื่อสิประหยัดเพื่อสิประหยัดเงินนำค่ะพี่น้องประหยัดในครัวเรือนของเฮาค่ะพี่น้อง ค่ำแล้วพี่น้องสี่โมงแลงแล้วค่ะพี่น้องสาวสองกับสิบห้ากันกลับบ้านค่ะ ก็ฝาก กดติดตามไว้เด้อค่ะกดกระดิ่งกดหัวใจค่ะ กดติดตามค่ะพี่น้องทีมงานสาวสองค่ะก็จะได้กลับบ้านแล้วค่ะพี่น้องเอาไว้คลิปหน้าค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ